ช่องkunluck8นะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาเที่ยวตอนนี้อยู่ใน พระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้เป็นโบชัว ไปมา3จุดคิดว่าจะไปอีกจุดหนึ่ง คือจุดวิหารพระกัจจายนะนะครับ ซึ่งปกติผมจะเรียกว่าพระสังกัจจาย แต่นี้เห็นว่าพระ วิหารพระกัจจายนะ เขาเขียนในโบชัวในใบแนะนำว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิหารพระ แอดพระแอดนะ ท่านเจ้าคุณ พุทธิสารเถระผุด สุวัฒโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้บูรณะองค์พระใหม่และสร้างวิหารให้ชาวบ้านเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยก่อนว่าศักดิ์สิทธิ์สามารถบำบัดรัก เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์สามารถบำบัดรักษาให้หายจากโรคปวดหลังปวดสะเอวหรือปวดเอวนะได้ โดยการนำ ไม้มาค้ำยันที่บริเวณหลังขององค์พระแอด ทำให้อาการปวดหายได้ จะเห็นว่า บริเวณหลังองค์พระตั้งใจสร้างให้มีร่องสำหรับวางไม้ไว้ด้วยเดี๋ยวดูนะว่าไปทางไหนนะ ตรงนี้เขามาทำอะไรกัน ปะเพ มีสวดด้านเขามีป้ายเขียนบางอย่าง ตรงนี้เป็นพวกชาวต่างชาติ ก็เดี๋ยวไปดู พระวิหารพระกัจจายนะนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อ๋อน่าจะใช่ตรงนี้นะเดานะ ใช่ไหมไม่ใช่ ตรงนี้เขียนว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกราชวิหารสามจอม ไหนๆก็ผ่านแล้ว เข้าไปดูนิดนึง อ๋ออันนี้เป็น ที่เก็บ น่าจะกระดูก ใช่ไหมครับใช่ที่เก็บกระดูกไหมครับ ใช่นะของคุณยายคนนี้นะครับ
เออ แต่เฉพาะในตู้นั้นนะคะ
เฉพาะในตู้อ๋อ
ค่ะเฉพาะแต่ละตู้แต่ละตู้
ครับเหมือนท่านมาทำบุญไว้ที่นี่ลูกหลาน
เออ
มีประวัติยังไงครับ
เป็นตระกูลของนครนะคะ
เป็นเจ้า เป็นใช่เรียกเจ้าไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เหมือนเป็นชั้นยศหนึ่งของการปกครองในอดีต
ค่ะ
แล้วถามนิดนึงผมจะไป วิหารพระกัจจายนะไปทางไหนครับ
นี่ค่ะวิหารนี้ค่ะพระสังกัจจายพระแอนนะคะ
ทางนู้น
ค่ะวิหารนี้ค่ะ
เนี่ยนะโอเคเลยมานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็เขาไม่ได้ทำทิศทางไว้ต้องถามเอาเอง
ค่ะ
ต้องเดินหาเอาเอง
ค่ะ
เห็นถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้ผมไปพิพิธภัณฑ์มาก็เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า ดูโบชัวร์เอาแล้วกัน
อ๋อ
<laughs> พอดูปุ๊บก็ไปทางไหนอ่ะไม่มีทางบอกอ่ะ
ตรงนี้พระเจ้าศรีธรรมโศกจะไม่มีอะค่ะบนในโบชัว
ไม่มีในนี้ด้วย
ค่ะแต่เมื่อยังไม่มีบนในโบชัว
พอดีผมเดินมาผิดทางอ่ะ
ค่ะ
ก็
ไม่ใช่เลยมันตกได้ไงไม่ทราบมันไม่มีในโบชัว
ฝากด้วยถ้ามีการประชุมวัดถ้ามีป้ายบอกต่อไปทางไหนใช่ไหม 1 2 3 4จะเดินครบจุดนะ
ค่ะ
พออย่างนี้ปุ๊บก็ถามมาเขาก็บอกว่า3จุดกลับใช่ไหมครับ
ค่ะ มันมีทุกวิหารแต่ยกเว้นวิหารนี้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ทราบว่าทำยังไง
ตกสำรวจ
ไม่อันนี้โบชัวนี้ไม่ใช่ของวัดค่ะเขาทำมาแจกอะค่ะทำมาให้ค่ะ
อ๋อเขาทำมาให้นะครับ อ๋อของเนี่ยนะพุทธสมาคมเนี่ย
ค่ะเขาทำมาแจกค่ะ
อ๋อทำมาแจกเป็นบูชานะ
ค่ะไม่ใช่ของ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่า ไม่อยู่ในแผนผังการสำรวจ <laughs> แล้วเขามองไม่เห็นแล้วครับ <laughs> ทำไมเขาไม่มีในโบชัวร์ <laughs> เที่ยว ก็เดี๋ยวจะไปวิหารพระกัจจายนะนะครับ เขาบอกตรงนี้นั่นเอง ช่องkunluck8นะครับหลังจากหลงทางไปอีกจุดหนึ่งมา เพราะว่าไม่มีทิศทางบอกไว้ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูด้วยกันนะครับ ตรงนี้คือวิหารพระมหากัจจายนะ ในวงเล็บว่า แอดอ่านว่าแอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
หาไม่เจอครับเมื่อกี้เดินเลี้ยวขวาครับ
อ๋อค่ะ
ในนี้คือตู้อะไรครับ
ตัว
กรอบรูปอะไรเอ่ย
ตัวลูกใต้เด็กโกโก้
เกี่ยวอะไรกับวัดไหม
ค่ะ
เกี่ยวอะไรกับที่วัดไหม
ก็เขาขอลูกได้องค์นี้
อ๋อ มาขอลูก
ค่ะขอได้ก็ถ่ายรูปมาแก้บนได้
ถามเจ้าหน้าที่นิดนึงตรงนี้สำคัญอย่างไรกับที่นี่ครับ เป็นจุดที่คนจะมานี่ถ้าไม่ใส่กรอบตู้ไว้มาลูบท้องกันใหญ่ ใช่ไหม
ไม่เขาแก้ปวดแก้เมื่อยอะไรพวกเนี้ยเพราะว่า
แก้ปวดแก้เมื่อยเห็นในประวัติเขียนไว้ว่าปกติเดิมอ่ะจะไม่มีกรอบใช่ไหมมีตู้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคนก็เอาไม้มาค้ำยันหลัง
ค่ะ
เอาไม้อะไรมาค้ำครับ
เนี่ย ตอนนี้ก็มีค่ะ
ก็มีเพราะว่าให้ดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ครับ นี่ลูกเหรอครับ หลาน
หลาน
หนูชื่ออะไรครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับอยู่ผู้ปกครองนะครับ แล้วคุณลุงไปออก YouTube รู้จัก YouTube เปล่า รู้จักไหม ไม่รู้จัก ชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ ก็ไม่รู้
ชื่อตัวเองจำไม่ได้นะครับ คุณแม่ไม่ได้ตั้งชื่อไว้แล้วครับ
ชื่อน้องแรกลูกชื่อน้องแรกลูก
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ฮะน้องว่า
<laughs> น้องว่า อาจารย์หน้าที่ไปเลยครับอธิบายผมสัก3 นาทีได้ไหมเชิญพาไปนี่ให้คนรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ก็ไปห้องน้ำ
เอาไปห้องน้ำไปเองได้ป่ะ เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวมาใหม่
ค่ะมาใหม่
ฉี่แตกไหมรอแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยคุย <laughs> ก็เดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวจะถามเจ้าหน้าที่นะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังว่าเป็นอย่างไรบ้าง กรอบลูกเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าอ๋อคนมาขอลูกแล้วได้นะ ก็มีรูปเด็กๆ แปลกดีนะครับ ที่วัดอื่นไม่เห็นนะอ๋อมีรูปเด็กน้อยเต็มเลยนะ อันนี้คืออยู่กับพระสังกัจจายเนี่ยนะหรือพระ เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวดูทีนึง ไม้ค้ำอ๋อ เป็นไม้อย่างเงี้ยนะ มองเห็นไหมเดี๋ยวไปดูด้านนู้นสะท้อนกระจกอยู่ อ๋อมีอยู่นี่ตรงนั้นไม่ใช่ไม้ไม้คืออย่างนี้นะ ที่เขามาค้ำหลัง เพื่อจะได้ให้หายปวดหายเมื่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ แบกกระเป๋าขาตั้งกล้องหนักอยู่นะ ปวดเมื่อยหลังบ้างเหมือนกัน นี่นะก็จะมีลูกคนที่เขามาขอแล้วเขาได้ลูกนะ มีเอาแบบคู่รักคู่แต่งงานที่มาขอลูกได้ด้วย ระหว่างถ่ายทำอยู่ ด้านนอกก็น่าจะเป็นคนจีนนะ เขามา ร่วมทำพิธี ให้ดู เอาผ้าไปห่มพระ มหาธาตุ เจดีย์ นี่อ๋อนี่นะครับ เดินวน3รอบเดินไปไหน น่าจะคนจีนนะ นี่นะครับ พระมหาธาตุวรมหาวิหาร อ่านถูกไหมเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง พระมหาธาตุวรมหาวิหารถูกต้องนะครับ ชื่อยาวนะครับ เดี๋ยวรอถามเจ้าหน้าที่แป๊บหนึ่ง คาถาบูชาพระกัจจายนะมหาเถระ ตั้งนะโม3จบ แล้วก็สวดว่าอิมินาสการเรนะสาวกสังโฆกัจจายนะเถโร มหาเตชะวันโตพุทธโภคาวะโห ปารมิตาโรอิทธิฤทธิติตะมะนะตังสรนังขัจจามิ นะครับ ก่อนกลับให้ดูจุดที่แปลกอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า พอเขามีลูกมาขอลูกได้เขาก็เอาลูกรูปมาถวายบูชา พระ สังกัจจาย นะครับตรงที่ถ่ายทำเมื่อกี้นี้เต็มเลยนะครับหรือ พระกัจจายนะ แอดหรือที่เรียกว่าพระแอด ถ้าผมคนภาคกลางตอนเด็กๆเราก็จะคุยกับเพื่อนๆว่าท่านคือพระอ้วนนะครับตอนเด็กๆที่ยังไม่รู้จักท่านเท่าไหร่ หรือ ที่เห็นแห่สิงโตก็คล้ายๆแปะยิ้ม นะครับแต่ไม่ใช่ท่านเป็น ตามประวัติคือท่านเป็นพระอรหันตเจ้ารูปหนึ่งที่มี รูปร่างหน้าตา ละไม้คล้ายพระพุทธเจ้ามากๆจนคนนึกว่าเป็นพระพุทธเจ้า มีรูปงามสุดท้ายท่านก็เลยขอแปลงร่างเนรมิตเป็นความอ้วนให้ดูขี้เหร่สาวๆจะได้ไม่มาหลงรักหลงชอบไม่ตามท่านนะครับจะได้ปฏิบัติธรรมได้สะดวก อย่าลืมติดตามช่องkunluck8ด้วยนะครับสวัสดีครับ